ฝันเห็นมดความเชื่อคตินิยมโบราณนั้นพยากรณ์ได้ว่าอย่างไร ฝันเห็นมด จะได้รับโชคใหญ่ช่วงนี้คุณอาจได้ติดต่อประสานงาน หรือติดต่อหาเพื่อนกับชาวต่างชาติ จะได้รับการติดต่อจากเพื่อนที่ไม่เจอกันนานซึ่งอาจนำโชคลาภมาให้คุณด้วย มีโอกาสได้เดินทางไปทำงานหรือเที่ยวที่ต่างประเทศ และช่วงนี้อาจมีเรื่องให้ต้องถึงขั้นลงไม้ลงมือ เป็นโอกาสทองของคนอยากมีลูก ให้หมั่นทำการบ้านเยอะๆเพราะเขากำลังจะมา การเงินช่วงนี้จะเสียเงินไปกับของไร้สาระ ส่วนใครที่ทำเรื่องยืมเงินอยู่ให้ระวังปัญหาจากเอกสารต่างๆ สำหรับเรื่องงานจะเป็นเรื่องดีกับคุณหากเข้าหาผู้ใหญ่ให้คอยช่วยเหลือ ฝันว่าเห็นมดเยอะมาก บางตำราบอกว่าฝันเห็นมดจะมีโชค หรือมิตรสหายบริวารเช่นเพื่อน ลูกน้องจะให้คุณมากกว่าโทษ แต่บางตำราก็เตือนระวังจะถูกโกงแบบมหึมา ดังนั้นจะทำอะไร สะเพร่าไม่ได้ต้องละเอียดละออทุกกระบวนการ สำหรับคนที่มีโอกาสย้ายงานใหม่ หรือสมัครแล้วได้งานใหม่ให้ระวังเรื่องที่ไม่คาดฝันจะเกิดขึ้น ทำบุญเยอะๆ สวดมนต์นั่งสมาธิมากๆบ่อยๆจะช่วยให้มีสมาธิกับปัญหา ความรักเป็นช่วงที่แนะนำว่าชินซะเถอะสำหรับคนที่ไม่มีแฟน อย่าไปหาให้ปวดหัวเพราะว่าถ้าเข้ามาช่วงนี้ก็จะวุ่นวาย ดังนั้นถ้าโสดใช้ชีวิตโสดๆให้คุ้ม หรือไปเที่ยวตามจังหวัดหาหนังสือดีๆไปในที่กว้างๆชีวิตจะดี ฝันเห็นมดแดง คุณมีโอกาสได้ติดต่องานกับที่ต่างจังหวัด หรือชาวต่างชาติและมีโอกาสไปทำงานต่างถิ่น ช่วงนี้อาจมีเรื่องเครียดเข้ามามากมายที่อาจส่งผลต่อสุขภาพ แนะนำให้ไปเที่ยวผ่อนคลายบ้าง ควรพูดก่อนคิด ไม่อย่างนั้นอาจไปทำร้ายความรู้สึกของคนอื่นได้ หน้าที่การงานในช่วงนี้หากกำลังทำธุรกิจเกิดต้องกู้ยืมเงินจากธนาคาร ให้ระวังในการเตรียมเอกสารและยังต้องระวังอย่าใช้จ่ายเกินตัว เพราะเงินที่หามาได้มักหมดไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น ฝันเห็นมดกัด คุณจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงดวง หรือจากการเดินทางไปต่างถิ่นที่ไม่เคยไป จะได้รับข่าวดีจากเพื่อน มีโอกาสเปลี่ยนงาน ส่วนการเงินนั้นดีมากรายรับเข้ามือมาไม่ได้ขาด แต่คนทำงานประจำจะต้องการตัดสินใจกับงานที่ผิดพลาด เนื่องจากหลงเชื่อคนผิด ฝันเห็นมดไต่ตามตัวระยะนี้ คุณยังไม่ค่อยมีโชค หากเสี่ยงโชคจะเสียมากกว่าได้ การงานในช่วงนี้อาจมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือลูกน้อง คุณจึงควรระมัดระวังคำพูดให้มาก ระวังเรื่องเงิน หากให้ใครยืมเงินอาจต้องรอนานกว่าจะได้เงินคืนครบ ฝันเห็นฆ่ามด คุณจะมีโอกาสได้รับโชคแบบไม่คาดคิด ชีวิตจะก้าวหน้ามากขึ้นเรื่อยๆแต่อาจมีผิดหวังในบางเรื่อง ช่วงนี้ไม่ควรตัดสินใจทำอะไรเสี่ยงๆเพราะจะเสียมากกว่าได้ ขอบคุณค่ะที่รับชมรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ